แต่มันก็จะเห็นชัดอยู่ดีปะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่าย vlog ห้องนะคะ ก็คือเราจะเปิดรายการแบบเห็นแค่กระจก ก่อนเริ่มคลิปนะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็คือไปกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคนี่คือกระจกห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตั้งแต่ประตู แล้วก็ให้ดูรอบห้องว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เริ่มจากประตูเลยนะคะ นี่เราก็เป็นตาแมว เราก็จะแบบว่าดูได้ว่าข้างนอก มีใครมาอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็คือ ข้างล่างอ่ะจะเป็นสแกนหน้านะ ให้ไปดูคลิปเก่าเนาะ นี่ก็จะเป็นมุม ทำกับข้าว จริงๆตรงนี้ก็คือวางเตาไฟฟ้าได้ เตาไฟฟ้าก็คือห้องพี่ไม่มีนะ ก็คือต้องเอามาเอง อืม อันนี้คือขวดน้ำต่างๆนะคะ จะบอกว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีที่เติมน้ำด้วย แล้วก็ซิงค์อันนี้คือซิงค์ก็มีมาให้แล้ว แล้วก็ข้างบนเป็นที่วางของอันนี้ก็คือ ถ้าใครสูงก็จะโชคดีหน่อย แต่พี่เตี้ยนะ <laughs> ก็คือ อันนี้ก็คือที่วางของสูงมาก อันนี้ก็จะเป็นของนะคะที่เก็บแต่ไม่เคยกิน เนสวิต้าแล้วหนึ่ง เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่ว่า เราซื้อมากินเอง <laughs> และ สิ่งนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นไมโครเวฟ ก็คือห้องมีให้เลย แต่พี่ไม่แน่ใจว่าห้องอื่นมีให้หรือเปล่านะ อันนี้ซื้อจาก Shopee ดีมาก นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ตู้เหมือนกัน อันนี้เขามีให้ห้องห้องอื่นน่าจะมีแหละ นี่นี่แล้วก็อันนั้นเป็นมิเตอร์ไฟนั่นเอง ก็ค่าไฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายทุกเดือน ซึ่งค่าไฟห้องพี่ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ ใช้มากสุดก็คือเปิดบ่อยอยู่ แต่ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นจะเป็นสองชั้น อันนี้ที่ห้องมีให้ พี่ไม่แน่ใจว่าห้องอื่นมีให้หรือเปล่า ลองถามเอเจนซี่ดูนะว่าแบบเขามีให้หรือเปล่า อันนี้ของพี่ก็คือเขามีให้เลย ข้างบนก็คือน้ำแข็ง ก็คือดูตู้เย็นรู้เลยว่าเป็นแม่บ้านทำกับข้าวสุดๆ เพราะว่า โอ้ ว่างเปล่า มีขยะด้วย อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นที่ล้างจานใช่ไหม ข้างล่างก็จะเป็นเครื่องซักผ้า จะเป็นแบบฝาหน้าตึ๊ดนี่ อันนี้ก็คือเจ้าของห้องค่อยมาเลย บางห้องพี่ก็เห็นอยู่ข้างนอกระเบียงก็มี ต่อไป อันนี้ก็คือใต้ไมโครเวฟใช่ไหม ก็จะเป็นตู้อีกเช่นกัน นี่ก็คืออันนั้นนั่นไง เตาไฟฟ้า แล้วก็เป็นอุปกรณ์อันนี้พี่เอามาเอง มันก็เป็นรองเท้า ลืมไปแล้วเนี่ยว่าใส่รองเท้าตรงนี้ อันนี้ก็คือที่วางรองเท้านะคะ ถ้าใครรองเท้าเยอะแนะนำว่าให้ซื้อแยกมาดีกว่า เพราะว่าสำหรับชนีที่บ้านรองเท้าคือมันไม่พอนะ มันต้องมีอีกนั่นเอง อ๋อ แล้วก็อันนี้มีคนถามมาเยอะมาก อันนี้พี่สั่งซื้อจากพี่ใน ไอ จี นะ แต่ว่าจริงๆอะถ้าไปหาใน Shopee มันก็มี มันจะส่งจากจีนอะมันจะถูก อันนี้ก็คือหมดปัญหาของคนที่ไม่กินน้ำหรือกินน้ำน้อยแล้วต้องการได้รับน้ำเพียงพอต่อร่างกายในหนึ่งวัน อันนี้ก็คือประมาณ สามจุดแปด ลิตรนะคะ แล้วก็เขาจะบอกเวลาเนี่ยเจ็ดโมง Good morning เก้าโมงกินถึงนี้อะไรเงี้ย คือหมดปัญหากินน้ำน้อยไปได้เลยอันนี้ มีสองอันปัง อันนี้ก็จะเป็นตู้ อันนี้ในห้องเขาก็มีมาให้ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักที่มันติดอยู่กับตู้เลยสามชั้น แล้วก็เป็นชุดพละที่ไม่ได้ใส่สักทีเพราะไม่ได้ไปมอเลย อันนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขันอันนี้เลย อันนี้ซื้อจาก Shopee เดี๋ยวจะเขียนราคาไว้เพราะว่าลืมแล้ว แต่ว่าสีนี้สวย อันนี้ก็คือเป็นประตูกระจก ซึ่งจริงๆอ่ะในห้องขนาดที่พี่อยู่มันจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ตารางเมตรใช่ไหมห้องเนี้ย จริงๆมันจะไม่มีกระจก แต่ว่าเรา request ว่าอย่างห้องมีกระจกก็คือจะแพงขึ้นก็จะเป็น แปดพันห้าร้อย ถ้าไม่มีก็จะ แปดพัน หรือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ อันนี้เขาก็มีมาให้ จริงๆที่พี่ชอบห้องนี้เลยก็คือมันแบบ มันมีของมาให้เยอะมาก เวลาเราย้ายออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเออไม่ต้องขนอะไรเยอะแยะเนาะ อันนี้ก็เป็น กรอบรูปแจ๊สนะคะ ซึ่งใช่แล้วเขามีมาให้เนาะ เราไม่ได้แบบเป็นนักดนตรีแต่อย่างใด แต่เขามีมาให้ แอร์ก็คือเขามีมาให้นะคะ ประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ นี่ก็คือเป็นตุ๊กตาของพี่เอง ตัวนี้ก็คือ love มาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยซื้อที่อีเกียแบบน้องน่ารักมาก จริงน้องแบบมีคู่คือแครอท แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ ก็เป็นปลั๊กไฟเนาะ ตรงนี้ก็คือ เวลาเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็คือเสียบชาร์จตรงนี้ได้แล้วก็นอนเล่นแบบแบบนี่คือปิดเปิดไฟตึ๊ดๆ พัดลมต้องเอามาเองนะคะ กระจกก็จะเลื่อนได้อย่างนี้ นี่โอ้โห จริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อีกนะ โลชั่นเนี่ย อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่ง หนึ่งในสี่นะคะ แมจิกค่ะ แล้วก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก ลิ้นชัก อันนี้เขาก็มีมาให้นะ พัดลมต้องเอามาเอง นี่ก็จะเป็นทีวีนี้เขาก็มีมาให้ นี่ หอไอเฟล อันนี้เขาก็มีมาให้นะ แต่ว่าน้องต้องติด Wi-Fi เองนะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะไม่มี Wi-Fi มาให้เนาะ พี่ใช้ เอ เอส Fiber นะคะ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคบ้าง มีติดขัดบ้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เป็นโซฟา โซฟา แล้วก็ข้างหลังก็เป็นหน้าต่าง วิว จะบอกว่าวิวห้องคือปังมากๆ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็คือไปดูคลิปเก่า อันนี้จะเป็นตอนกลางคืนเนาะ เนี่ย เวลาเปิดก็คือ เปิดดันออก คือวิวปังมากอะทุกคน นี่ แต่มันจะได้ยินเสียงคนข้างล่างชัดมากนะ แบบเสียงมันก้องอะหมอนอันนี้เขาก็มีมาให้นะคะ โซฟาเขาก็มีมาให้ คือดี สมมติแบบเพื่อนมาห้องอะไรเงี้ย ก็นอนตรงโซฟานี้ได้ โต๊ะ คือมันมาจากห้องเก่าแหละ แต่พี่ไม่ได้ใช้เลย เนี่ยโต๊ะ โต๊ะนี้ซื้อเอง คือเป็นโต๊ะที่ใช้เวลา อ่านหนังสือทำการบ้าน บลาบลาบลา ก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้บ่อย อันนี้ไฟนี้ก็ซื้อเอง คือเป็นคน love ไฟสีส้มมาก ไม่รู้ทำไมแบบรู้สึกแบบมัน ใช้แล้วแบบมี inspiration แบบละมุนตุ๊บนึกออกปะ อันนี้คือเป็นพรม พรมนะคะ ชอบมากมันนุ่มนิ่มอ่ะ อันนี้ซื้อจาก Shopee ดีนุ่มเลิศ number one ต่อไป เราจะมาดูเตียงนะคะ เตียงก็จะเป็นขนาดห้าฟุตเนาะ ห้าฟุต อันนี้ห้องมีมาให้หมดเลย ผ้าปูอะไรก็คือที่ห้องมีมาให้หมดเลย ใช่ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นลิ้นชัก อ๋อ แล้วก็นี่เป็นรีโมท ต้องรีวิวรีโมทปะ รีโมทมีทั้งหมดตึ๊ดๆปุ่มอ่าไม่ใช่ รีโมทก็คือรีโมทที่ใช้ดูกับทีวีนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ของ Shopee ก็คือมันต้องเอามาประกอบเอง แต่พี่ว่ามันดีมากเลยนะเนี่ย มันแบบดีไซน์แบบเก๋ไก๋แล้วแบบ คือสีมันเข้ากับห้องมาก คือ love มากอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นไฟ นี่ อันนี้เคยทำไว้ในคลิปที่รีวิวของจาก Shopee นะ ไฟเนี่ยคือเลิศ นี่ก็เป็นปลั๊กอีกแล้ว อันนี้คือแบบทางนี้ก็มีปลั๊ก ทางนั้นก็มีปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบนอนเล่นโทรศัพท์ ก็จะเป็นม่านนะคะ เก๋ๆ เปิดไปเราจะไปดูระเบียงค่ะ ระเบียงเต้นเต้นเต้นก่อนไประเบียงนะคะ เราก็จะมาเจอราวตากผ้ากันก่อน ราวตากผ้าอันนี้ก็คือ Shopee อีกแล้วเป็นเสา Shopee ก็คือมาประกอบเองเนาะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไฟที่ระเบียงมันก็จะมีไฟเปิดไฟได้ นี่ คือคอนโดนี้ก็จะมีหลายตึกนะทุกคน นี่ วิวเลิศวิวหลักล้าน number one พี่อยู่ประมาณชั้นสิบ สิบกว่านะคะ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้ <gasps> Oh my god คือแบบเป็นคนกลัวความสูงไง บางทีก็กลัวแหละ แต่ก็ชอบมองลงไป นี่ วิวเลิศมาก number one ก็คือที่ใส่หนังสือนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามีหนังสือแนะนำ เลิกทรมานกับการหนังสือ เราก็ไม่รู้วิธีที่จะเลิกทรมานหรือเปล่า เพราะเราอ่านไม่จบ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอ่านจบเมื่อไหร่ ใช่ แล้วก็นี่ก็เป็นแบบ อันนี้ในห้องเขาก็มีมาให้นะ เก็บหนังสือเก็บของได้เยอะมากเลยนะเนี่ย นี่สาวก Apple ต้องมาแล้วปะ แล้วก็พื้นมันจะเป็นพื้นไม้อะเขาเรียกพื้นปาเก้ปะ เนี่ย คือพี่ชอบพื้นแบบนี้มากเลยอะ พี่ชอบพื้นแบบนี้มากกว่าพื้นที่แบบพื้นกระเบื้องอะ รู้สึกแบบมันลื่นๆดีอะ
A few moments later.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคอนโดนะคะ คือแบบอินกับคริสต์มาสมาก ยาวมาจะถึงปีใหม่ Oh my god ตอนนี้ก็จะไปที่นิตินะคะ เจเลดี้กำลังเดินไปที่นิติ นี่แบบมีความภาษาอังกฤษ คือจะบอกว่าคอนโดเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์นะ น้องๆหลายคนถามว่าคอนโดให้เลี้ยงสัตว์เปล่าก็คือเลี้ยงไม่ได้นะคะ นี่คือทางขึ้น โอ้ นี่มันกรุงโซลชัดๆ โอ้ my god มาก ถ่ายรูปคือแบบสวย สวยปังเลย นี่ ดูวิวตึกต่างๆในยามค่ำคืน โอ้ my god สวยงาม ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ มอไซค์ก็จะจอดตรงนี้ คือข้างบนเนี่ยจะไม่มีจอดรถเลย พี่รปภก็คือจะ standby ตลอดปลอดภัย นี่ รถก็จะมีสติกเกอร์อะไรประมาณนี้นะคะ เต้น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 จอดรถแล้วก็ข้างหลังเนี่ย เอ่อ จะเป็นทางขึ้นเวลาเราขนของเนาะ มีบรรยากาศด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าด้านหลังนะคะ ตรงนู้นจะเป็นทางเข้าด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นระบบสแกนหน้านั่นเองนะจ๊ะ ปลอดภัยหายห่วง